อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูยำมะม่วงปลากรอบ เอาไว้แก้เลี่ยนเวลาเปิดปอซอค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยค่ะ ทอดปลาฉิ้งฉ้าง ให้กรอบนะคะ จากนั้นมาหั่นมะม่วงค่ะ แอดใช้มะม่วงสามรสนะคะ หั่นพริกจินดา หั่นผักชีฝรั่ง หั่นหอมแดงแขก หรือหอมแขกนะคะ หั่นมะเขือเทศ จากนั้นมาทำน้ำยำกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลาร้า 1 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว บีบมะนาว ใส่ข้าวคั่ว 2 ช้อนชา ใส่พริกจินดาที่หั่นไว้เมื่อกี้ จากนั้นก็ใส่หอมแขก ใส่มะม่วง แล้วก็ปลาฉิ้งฉ้างค่ะ ในตัวปลาฉิ้งฉ้างจะมีความเค็มอยู่แล้ว แอดเลยใส่น้ำปลาร้าไม่เยอะนะคะ ใส่มะเขือเทศ สุดท้ายผักชีฝรั่งค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ยำมะม่วงปลากรอบ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก รสชาติแซ่บอร่อย ลองทำตามกันดูนะคะ